สวัสดีครับผมบริงนะครับวันนี้เราก็จะมาพบกับ การแกะกล่องเช็คสินค้าจาก chilindo นะครับสินค้าประมูล วันนี้ผมก็จะมา แกะกล่อง สินค้าประมูลคือ พัดลมตั้งโต๊ะ USB นะครับ โอ้มีตั้งหลายสีอันนี้ผมได้น่าจะได้สีฟ้ามานะครับ อันนี้ผมมาได้มาในราคา41 บาท ครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องดูนะครับว่าสภาพสินค้าเป็นยังไงบ้างใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเราจะมา แกะเลยครับเริ่มเลย ครับผมอันนี้ผม ประมูลใช้เวลานานมากเลยครับกว่าจะได้มาอ้าวสีดำครับข้างนอกกล่องสีฟ้าโทษทีครับ แกะดู โอ้ราคาแบบว่าแหลกลานมากครับอันนี้ เก็บไว้ก่อนใส่ถุง เป็นพัดลม เล็กๆนี่ครับมันสามารถ หักได้เรียกว่าอะไรนะดัดขึ้น ปรับองศาได้ครับ นะครับ อันนี้แกนเขาเรียกนะแกน x หรือแกน y ไม่แน่ใจครับปรับองศาได้ในแกนเดียวนะครับ ถ้าจะ เรามาดูด้านหลังครับ ด้านหลังมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ครับ เห็นไหมเอ่ย มันมืดมันดำๆก็จะเห็นยากหน่อยเนี่ยครับ แล้วนี้ก็เป็นสาย USB โอเคค่อนข้างยาวเลยนะครับเดี๋ยวลองแกะดูว่าจะยาวสักแค่ไหน ปึ๊บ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  โอ้โห น่าจะประมาณ เมตรหนึ่งครับ ลองกะระยะแล้วสาย USB ยาวประมาณ1 เมตร เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดแกะด้วยนะครับลองมาเสียบดูเปิดดูเลยว่า จะใช้ได้หรือเปล่าใช้ไม่ได้เคลมมันตอนนี้เลยครับเขาบอกว่าสามารถสินค้าสามารถเคลมได้ภายในเวลา14 วัน นี่ครับโอเคเดี๋ยวลองผมมีตัวนี้ นี่เหมือนเดิมเลยนี่คือ power bank ครับลองเสียบดู ปึ๊บเสียบผิดด้านเสียบปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวไม่ติด ไม่ติดอ๋อเรายังไม่ได้เปิดสวิตช์ข้างหลังมันมีสวิตช์ข้างหลังด้วย ใจเสียเลยครับ กดเปิด โอ้โห โอเคครับมันก็ เดี๋ยวนะครับขอลองหน่อย ขอลองดู ฟังเสียง ครับ ไม่ดังมากครับโอเคมันก็ เย็นระดับหนึ่ง ไม่มากไม่น้อยเย็นระดับหนึ่งอ่ะผมจะวัดว่ามันแรงยังไงเอานี่มาลองดีกว่าครับ เนี่ยครับ เอ๊ะลองได้ไหม มันก็ปิวๆอยู่นะครับ ขอโทษทีครับขอโทษทีกระเทือนเลยอ่ะ มันก็ แรงระดับหนึ่ง ประมาณนี้ครับผมไม่รู้จะบอกความแรงยังไงก็โอเคนะครับใช้ได้ ร้อนๆนี่ เปิดเอาลองไปเปิดดูได้ครับ เล่นคอมไปด้วยเสียบสายต่อคอมเล่นคอมเราไม่มีห้องแอร์ใช้นี่เปิดเพื่อ ระบายความร้อนตัวเองได้ครับระบายความร้อนเครื่องก็ได้ หักองศาไป ครับผมไม่มีอะไรมากสำหรับ สินค้าไอเทมนี้ คือ พัดลมตั้งโต๊ะ USB ของผม41 บาท ถ้าใครได้ราคาที่ต่ำกว่านี้ หรือถูกกว่านี้ลองโพสต์กันบอกมั้งนะบอกมาบ้างนะครับ โอเคขอบคุณครับสำหรับ การติดตามครับ สวัสดีครับ